หนูคิม คนที่หนูอยากเจอนะลูก
ถือเป็นความโชคดี ที่คุณโยมทั้งสองพร้อมกันมาถือศีลในวันนี้ โยม ช่วยอ่าน บันทึกให้ด็อกเตอร์ท่านฟังหน่อยว่า บันทึกนั้นเขียนว่าอย่างไง
รบกวนหน่อยนะคะ
จ้ะ ข้าพเจ้าชื่อ สลายูน อยู่บ้านป่าสัก แขวงสันดอนทราย ได้เขียนบันทึกนี้ เพื่อเก็บความทรงจำอันสำคัญที่สุดในชีวิต ข้าพเจ้าได้เจอกับผู้หญิง ที่มาจากเมืองลับแล เธอเอาของป่ามาขาย เมื่อขายหมด เธอจะรีบกลับ แล้วหายเข้าไปในเมืองลับแล อย่างไร้ร่องรอย ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเคยแอบตามผู้หญิงคนนั้นไป ข้อความที่เหลืออ่านไม่ได้แล้วจ้ะ คงเคยโดนน้ำมาก่อน
แล้วตรงนี้อะคะพอจะอ่านได้ไหมคะ
ข้าพเจ้าไม่มีวันลืมเรื่องราวที่เกิดในเมืองลับแลแห่งนี้ ทั้งสถานที่ วิถีชีวิต ผู้คน รวมถึง อ่านได้แค่นี้จ้ะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากนะคะคุณ
ขวัญตาจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณขวัญตา
BugabooInter